สวัสดีครับผม SevenDoY ครับ นี่ลูกไก่ชุดใหม่นะครับ อันนี้สองชุดนะครับ เจ้าสิทธิ์เจ้า SevenDoY กับ เจ้าสานะครับ
嗯，
นี่ครับผม ชุดใหม่ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้อ้อวันก่อนนะครับ วันก่อนนี้นะครับ
嗯，
สิบเจ็ดตัวนะครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับผม ก็วันนี้พามาชมลูกไก่ เพียงเท่านี้นะครับ SevenDoY สวัสดีครับ